ที่น่ารักดีเนาะวันนี้เราจะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันน่าสนใจมาก แล้วก็มันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเราในเวลานี้ด้วยพันธกิจของพระเจ้ามาถึงเราตอนที่สองแล้ว เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นตอนที่หนึ่งสวัสดีครับดรนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นตอนที่หนึ่งนะครับ เป็นตอนหนึ่งคราวนี้ตอนที่สองแล้วเมื่อเราพูดถึงพันธกิจของพระเจ้าที่มาถึงเรา เอาละครับ ผมจะถามทุกๆท่านเพื่อที่ท่านจะได้มีการ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีการ สื่อสารสองทาง ท่านคิดว่าพันธกิจของพระเจ้าที่มอบหมายให้กับท่านและมาถึงท่านคือพันธกิจตัวไหนครับ ที่ท่านเข้าใจการประกาศนั่นแหละครับแต่เป็นการประกาศในลักษณะไหนหรือแบบใด หรืออาจจะเรียกได้ว่า ข้อพระคัมภีร์ใดที่เป็นพันธกิจที่พระเจ้ามอบหมายให้กับท่านเท่าที่ท่านรู้ ไม่ต้องกลัวถูกหรือไม่ต้องกลัวผิด ดูจากพระคัมภีร์ก็ได้